การบูรณาการร่วมการข่าวของจังหวัดนะครับ ได้มีการจับกุม ยาบ้ารายสำคัญหนึ่งรายนะครับ จากการ ขยายผลด้วยนะครับ ซึ่ง ภาษาผู้ค้าเรียกนักบินนะครับ เอายามาวางตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ที่พักยาเพื่อจะกระจายออก ตามอำเภอต่างๆนะครับ ว่าจับกุมสามรายนี้ได้ค่อนข้างแพงแสดงว่าผู้ใช้ยาเนี่ย จะเป็นกลุ่ม กลุ่มระดับที่มีมีมีเงินนะครับ มีกำลังบริเวณถนนจตุรพักษ์พิมานอำเภอปทุมรัฐนะครับห้าสิบมัด นะครับ ที่ปรากฏอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็พ่อแม่นะครับทำลายทรัพย์สิน แล้วก็ต่อไปก็จะไปทำร้าย ผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่ง บุคคลพวกนี้เราก็สำรวจตามที่อยากนำเรียนท่านสื่อมวลชนให้รับทราบนะครับ ท่าน
ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นโบแดงนะครับในการทำงานของ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน ในครั้งนี้นะครับก็ขอชื่นชม เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะทีมงานของ ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทีมงานส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ไม่กล้าแล้วไม่กล้าสอบถาม
ครับ รถเนี่ย ได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะ
ของคุณนะครับถ้าเป็นรถ ไฟแนนซ์ก็ขาย
เลี้ยงขอบคุณต้องเลี้ยงสื่อด้วยดิใช่ไหม
นะ
เจอกับพี่โอว่าเป็นไง
ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเที่ยง
โอเค
อันนี้ผมคืนครับ
เจอเก๊เป็นเป็นไง
คนล่าผมเดียวกันนะ
เบอร์คนเรา
เบอร์ตรงกันที่ตรงกัน
เอาเอาเอาลงมาเท่าไหร่
มาตอนมาที่แรกครับยี่สิบกับ
ความจริง ประมาณวันไหนลงยังไงบ้าง วางให้ใครบ้างบอกเลย
วางนั่นในเขตสารคาม
แต่ยังไม่ยังยังไม่บอกว่า
ออกมา
เขาส่วนตัวแต่เรา
เราวางแล้วเราดูคนมาเอาของไหม
ไม่ครับ
ไม่ดู
ไม่เขาเขาให้มาเท่าไหร่ค่าวาง
สิบห้าพันห้า
ถ้าเป็นเกินเนาะ
ที่แรกถ้าอย่างนี้มันเกิน
ไปนั่นเพื่อเลยครับแต่ไปนั่นเพื่อแต่ว่าเพื่อนหนีไปอยู่แล้ว
มาเขามาแบบ
พ่อเมียของโรบิล่า
ซื้อเลยซื้อ นี่รถ มอไซค์ว่าคันหนึ่งที่ได้เปลี่ยน
เขาผมเลย
เออ
เด็ก
เต็มแล้วสีแดง
การข้าวสามารถ
ครับ
เออพอไปมาเลย
เอาไปยืนอะไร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 
สี่มาลงมันสี่ลง แล้วพอแจกไปที่หลังโอเคสี่ลง
นี่นะมันกล้องเด้ออ่ามันกล้อง
มึงก่อนมึงก่อนมึงก่อนเออ
งั้นนะครับหนึ่งสอง